สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับตามโมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางนะครับจากยุโรป แล้วก็ ศูนย์พยากรณ์อากาศจากฟากของอเมริการวมทั้งเยอรมันนะครับก็เป็นแนวทางนะท่านผู้ชมถ้าดูจากโมเดลในช่วงเช้านี้จะเห็นนะว่า หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับใน มหาสมุทรอินเดียฝั่งนี้นะครับกำลัง ก่อตัวขึ้นแล้วก็มีแนวโน้มที่อาจจะกลายเป็นในส่วนของพายุไซโคลนได้นะครับซึ่งก็ไม่ได้เคลื่อนตัวมาด้านประเทศไทยนะครับก็ไม่ได้ส่งผลโดยตรงต่อประเทศไทยแต่อย่างใด แต่ก็อาจจะส่งผลทางอ้อมทำให้ประเทศไทยมีฝน มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลในช่วงนี้เช้ากันนะครับเช้าวันนี้ ข้อมูลจากฟากฝั่งของยุโรปนะครับพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักนะครับ ก็ยังคงเป็นโซนอีสานนะครับอีสานตอนบนหนองบัวลำพูจังหวัดเลย อุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ กาฬสินธุ์ แล้วก็ร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์ อุบลศรีสะเกษบุรีรัมย์นะครับเรียกว่าตั้งแต่อีสานตอนบนลงมายันถึงอีสานตอนล่างนะครับ แล้วก็ในโซนภาคเหนือ ศูนย์กลางที่มีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักนะครับอยู่ตรง ลำปางนะครับ ลำปางแล้วก็แพร่รวมทั้งจังหวัดตากสุโขทัย พิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์แล้วก็กำแพงเพชรนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักสีเข้มนี้นะครับภาคกลางนะครับวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนหนักแต่เช้าเลยนะครับ ไล่มาตั้งแต่อ่างทองสิงห์บุรีพระนครศรีอยุธยาสระบุรี ปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาคร นครปฐมสุพรรณบุรีแล้วก็กาญจนบุรีนะครับ ในส่วนของภาคกลางส่วนภาคตะวันออกนะครับฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักนะครับ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้เป็นของฝั่งยุโรปนะครับภาคใต้ในช่วงเช้านี้ยังไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของ ฝั่งอเมริกาบ้างนะครับ โมเดลจากอเมริกาในส่วนของพื้นที่นะครับก็จะคล้ายกันนะครับโมเดลตรงกันกับในส่วนของยุโรปนะครับพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ก็เรียกว่าครอบคลุมกันทั้งประเทศนะครับแล้วก็จุดนี้ จังหวัดเลยหนองบัวลำพูขอนแก่น มหาสารคามแล้วก็กาฬสินธุ์บางส่วนนะครับ แล้วก็ในส่วนของสุรินทร์ มหาสารคามแล้วก็ศรีสะเกษบางส่วนมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับที่เหลือก็คือกระจายตัวดีนะครับในส่วนของฝน แล้วก็ระยองจันทบุรีนะครับ โคราชนะครับซึ่งก็ตรงกับใกล้เคียงกับในส่วนของฝั่งยุโรปนะครับจะเห็นลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาก็มีกำลังแรงนะครับ ภาคใต้จะเน้นทางด้านฝั่งตะวันตกนะครับวันนี้ ไปดูของฝั่งเยอรมันบ้างนะครับดูดูของออสเตรเลียออสเตรเลียนี่ดูได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งล่างฝั่งนี้ก็จะเห็นนะครับว่าใกล้เคียงกับในส่วนของทั้งยุโรปแล้วก็อเมริกานะครับ ดูของเยอรมันนะครับดูลักษณะการ คาดการณ์ของฝั่ง ทางด้านเยอรมันคล้ายกันนะครับวันนี้ค่อนข้างจะตรงกับในส่วนของ ทางยุโรปนะครับจังหวัดเลยอุดรธานีหนองบัวลำพูขอนแก่น หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับตรงกันนะครับ แล้วก็แถวภาคเหนือนะครับนี่คือในช่วงเช้าตรู่วันนี้นะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนนะครับ ก็ เรียกว่ายังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับ มาดูช่วงสายๆนะครับช่วงสายๆขึ้นมานิดนึงประมาณ เก้านาฬิกานะครับประมาณแปดนาฬิกาเก้านาฬิกาก็ ของฝั่งยุโรปยังคงเป็นโซนอีสานนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก จังหวัดหนองคายนะครับบึงกาฬสกลนครอุดรธานีนครพนมนะครับ มุกดาหารร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ยโสธรอำนาจเจริญ แล้วก็บุรีรัมย์นครราชสีมานะครับ ชัยภูมิเพชรบูรณ์ นครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกสุโขทัยนะครับกำแพงเพชร จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับแล้วก็ชลบุรีระยอง จันทบุรีนะครับนี่คือในโซน ฝั่ง ของฟากของยุโรปนะครับไปดูของอเมริกาบ้างนะครับโมเดลจากทางด้านฝั่งอเมริกาก็ใกล้เคียงกันนะครับวันนี้โมเดลค่อนข้างจะตรงกันนะครับ ขอนแก่นกาฬสินธุ์ ขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์นะครับร้อยเอ็ดนะครับตรงนี้มีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับ ระยองจันทบุรี หลวงจังหวัดเลยพิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ตรงนี้จับตาดูนะครับในส่วนของภาคใต้ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับอาจจะได้รับอิทธิพลจากในส่วนของ ตรงนี้น่าจะเป็นไซโคลนแล้วนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในมหาสมุทรอินเดียนะครับ ไปดูของฝั่งเยอรมันบ้างนะครับ เยอรมันนี่ให้โซนฝั่งตะวันอีสานตอนบนนะครับ สกลนครนครพนมอุดรธานีหนองบัวลำพูนะครับ เพชรบูรณ์ แล้วก็ขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักในช่วงสายนะครับ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ในช่วงสายวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงประมาณเที่ยงนะครับเที่ยง ประมาณเที่ยง ดูสิบโมงก่อนนะครับสิบโมงก็กระจายตัวนะครับสิบเอ็ดโมงแล้วก็เที่ยงนะครับ ดูช่วงสิบสองนาฬิกานะครับ ในส่วนของฝนเริ่มเลื่อนมาทางด้านภาคเหนือนะครับครอบคลุมภาคเหนือทั้งหมด แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับเชียงรายแพร่น่านอุตรดิตถ์ พิษณุโลกนะครับมาถึงตรงนี้แล้วก็อีสานเป็นอีสานตอนล่างนะครับสุรินทร์ บุรีรัมย์โคราชนะครับ แล้วก็ตะวันออกนี่นครนายกสระแก้ว ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับระนองนะครับตรงนี้ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักนะครับตามโมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปแล้วก็ ภาคอีสานตอนบนนะครับบึงกาฬนี่มีลุ้นฝนนะบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับสีเข้มเลยนะครับในช่วง ประมาณเที่ยงวันนี้นะครับเดี๋ยวต้องลุ้นกันต่อนะครับดูของ ฝั่งอเมริกานะครับก็กระจายตัวดีนะครับกระจายตัวตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ ภาคตะวันออกนะครับ ของฝั่งเยอรมันนะครับ เยอรมันใกล้เคียงกับยุโรปนะครับตรงจุดนี้ ขอนแก่นนะครับจังหวัดเลยจังหวัดเพชรบูรณ์ตรงนี้นะครับหนองบัวลำพู แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ลำปางเชียงใหม่นะครับแล้วก็แพร่รวมทั้งน่านแล้วก็พะเยานะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักรวมทั้ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับ ส่วนภาคใต้ก็เป็นฝั่งตะวันตกนะครับระนองประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตรงนี้เป็นโมเดลช่วงประมาณเที่ยงนะครับ ไปดูโมเดลช่วงบ่ายบ้างนะครับเดี๋ยวดูช่วงบ่าย อ่าดูบ่ายสองนะครับ สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณนะครับ การกระจายตัวของฝนนะครับยังคงเป็นโซนภาคเหนือนะครับจังหวัดน่าน จังหวัดพะเยานะครับแพร่ลำพูนลำปางเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับรวมทั้งเชียงราย ส่วนอีสานยังเน้นอีสานตอนใต้นะครับสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลราชธานีแล้วก็ รวมอีสานตอนบนนะครับบางส่วนสกลนครนครพนมบึงกาฬนะครับหนองคายอุดรธานีนะครับ แล้วก็ ภาคใต้นี่หนักนะครับภาคใต้พอช่วงค่ำนี่หนักเลยนะครับ ตั้งแต่เนี่ยครับเพชรบุรีภาคกลางนี่ราชบุรีนะครับหนักภาคใต้นี่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็ลงมาถึงยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับโซนข้างล่างนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับตรงนี้เป็นโมเดลของฝั่งยุโรปนะครับ ซึ่งถ้าดูของฝั่งอเมริกานะครับ ก็ลักษณะการกระจายตัว ของฝนก็จะครอบคลุมในส่วนของ เกือบทุกที่นะครับทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและก็ตะวันออกนะครับ แล้วก็ถ้าดูของฝั่งเยอรมันนะครับก็จะเป็นเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ เชียงใหม่พะเยานะครับเชียงราย ลำปางแล้วก็แพร่นะครับ ที่มีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักส่วน ทางด้านภาคอีสานก็จะเป็นตรงนี้นะครับเลยจังหวัดเลยนะครับสีเข้มเลยนะครับจังหวัดเลยแล้วก็หนองบัวลำพู บึงกาฬนะครับบึงกาฬสกลนคร แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นอุทัยธานีนะครับนครสวรรค์รอยต่อของอุทัยธานีกับนครสวรรค์แล้วก็ แถวภาคกลางเกือบทั้งหมดนะครับในช่วงบ่าย โคราชด้วยนะครับโซนนี้แล้วก็ ภาคใต้นะครับประจวบคีรีขันธ์ระนองชุมพรนะครับสุราษฎร์ธานี ตรงนี้โมเดลช่วง สิบสี่นาฬิกานะครับ สิบสี่นาฬิกา แล้วก็ถ้าดู ในช่วง สิบหกนาฬิกานะครับ ดู สิบหกนาฬิกาของเยอรมันนี่สีเข้มตรงนี้นะครับ แถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยานะครับ น่านแพร่อุตรดิตถ์มีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักนะครับจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนะครับ แล้วก็ มหาสารคามร้อยเอ็ดสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีบุรีรัมย์นครราชสีมา ชัยภูมินะครับนครสวรรค์ ลพบุรีสระบุรีนะครับ ตรงนี้ของฝั่งเยอรมันแล้วก็ภาคใต้จะเป็น สุราษฎร์ธานีนะครับ นี่คือข้อมูลจากฝั่งเยอรมันไปดูของอเมริกานะครับอเมริกา ก็กระจายตัวนะครับกระจายตัวครอบคลุมทั้งจังหวัดนะครับมาดูของยุโรปบ้างนะครับทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ยุโรปก็จะคล้ายๆกับเยอรมันนะครับศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปาง เชียงรายแพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับ เลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธร อำนาจเจริญอุบลราชธานีสุรินทร์นะครับ ส่วนภาคกลางนี่สุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรี ปทุมธานีนนทบุรีนะครับ นครปฐมเพชรบุรีรวมทั้งกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ภาคใต้ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ สุราษฎร์ธานีชุมพรนครศรีธรรมราช ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับนี่คือในส่วนของ ช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาวันนี้นะครับถ้าดูจากโมเดลไปดูช่วงหัวค่ำนะครับเดี๋ยวอัปเดตโมเดลถึงหัวค่ำนี้นะครับ ช่วงหัวค่ำยังเป็นชายขอบนะครับ มุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษ ยโสธรนครพนมสกลนครอุดรธานีหนองคายหนองบัวลำพูเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสุพรรณบุรี สิงห์บุรีอ่างทองสระบุรีพระนครศรีอยุธยากรุงเทพนะครับ ภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ แล้วก็ถ้าดูของฝั่งอเมริกาก็จะใกล้เคียงกันนะครับรวมทั้ง ในส่วนของฝั่งเยอรมันนะครับ นี่คือโมเดลพยากรณ์อากาศในวันนี้นะครับจับตาดูในซ้ายมือท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำน่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนนะครับแล้วก็ต้องดูทิศทางว่า มีโอกาสที่จะเคลื่อนที่ไปทางไหนนะครับเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับดูของยุโรปนิดนึงนะครับ ลักษณะนะครับน่าจะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งพม่านะครับ ใน วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับแน่นอนส่งผลทำให้ประเทศไทยฝั่งตะวันตกมีฝนตกนะครับหนักมากขึ้นเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับช่วงนี้ทั่วประเทศฝนตกต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังนะครับ โดยเฉพาะ จากที่แล้งก็จะกลายเป็นอาจจะมีบางพื้นที่เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับก็ระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะโซนภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือภาคอีสานนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้าวันนี้ขอบคุณข้อมูลจาก แอปพลิเคชัน windy ดอท คอม นะครับจากที่รวบรวมในส่วนของโมเดลการพยากรณ์อากาศแต่ละส่วนไว้นะครับสวัสดีครับ